โอเคครับไอ้คำว่าถึงไม่ถึงมันอยู่ตรงนี้ฮะ หนึ่ง ดมปุ๊บต้องขนลุกครับ นี่ขนไม่ลุกนะแสดงว่าไม่มีผัสสะในรูปแบบของกลิ่นนะครับ อย่า เถียงกันสิเถียงกันสิเถียงแล้วล่ะตรงนี้ต้องเถียงแล้วล่ะก็นี่คือสไตล์ครสอนแล้วกันนะครับเอาล่ะครับกลิ่นผ่านไปเรียบร้อย แน่นอนลูกท้อนนะครับออกมาแบบแรงมาก ทีนี้ส่วนของน้ำที่เขาใช้มาได้รับข้อมูลมาว่าเป็นม้ากระทืบโรงนะครับสามสิบห้าดีกรีเรามาดูกัน เฮ้ยเป็นที่น่าเสียดายครับว่าเหล่าจอมยุทธทั้งหลาย มันคือน้ำลูกท้อดีๆนี่เองครับ จบ